One hour later.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการหลายทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนเดียวเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้ <laughs> ยิ่งบ้าก็ทุกวันแล้ว <laughs> โอเคนะมาลงที่ลอยฟ้ากะจะมาบวกเดือดๆแต่ว่าไม่มีคนลงซะงั้นสงสัยจะเป็นช่วงเวลานะเพราะว่าอ่าหรือไม่ก็อาจจะไปที่แรงผมก็ได้นะครับผมยังไม่ได้ขึ้น Legend นะครับแต่ว่าเพื่อนในทีมมี Legend อยู่นะก็ต้องรอดูว่าวันนี้จะเจอ Legend เยอะหรือเปล่าในตานี้นะฮะก็เดี๋ยวขอฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนะฮะก็โอเคเออผมยังไม่ได้พูดเลยผมจะเล่นปืนอะไร <laughs> วันนี้นะโอ้โหตายแล้วสมองกูนะวันนี้นะครับผมจะเล่นปืน Holger นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าของแต่งออกมาจะดีหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะยังไม่ลองเลยนี่คือตาแรกเลยนะครับเอามาถ่ายให้ดูเลยนะโอเคไปโอเคนะตอนนี้เพื่อนก็ยังฟาร์มไม่จุใจนะเหมือนว่าลอยฟ้าเขายังไม่จุใจแต่ผมรู้สึกว่าผมพอใจเล็กๆน้อยๆแล้วเดี๋ยวผมหา เอ อาร์ อีกสักกระบอกหนึ่งแล้วผมไปฉีกเอ้ยโอเดนนะครับโอ้โหเรียบร้อยเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะครับโอเคตอนนี้ผมไปเจอรถอยู่คันหนึ่งนะผมขออนุญาตฉีกนะเพื่อนนะนะเพราะว่าฟาร์มเยอะก็ไม่ไหวนะฮะขี้เกียจ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมากินเวลาคลิปไม่ใช่หรอกนะผมชอบหนีอย่างนี้แหละ <laughs> มันเสียเวลาคลิปนะเดี๋ยวผมจะไปเอาอัปเกรดนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงอัปเกรดแล้วคือผมไม่อยากได้ Fennec นะตอนนี้ผมหา mac สิบไม่ได้นะครับคือ Fennec ตอนนี้คือเบาแบบเบากูใจหายเนี่ย <laughs> เบามากนะครับ Fennec ตอนนี้นะเบาแบบเบาเกินไปอ่ะนะครับเดี๋ยวผมหาช็อตยิงให้ดูแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมได้รู้เลยว่าแม่งเบาขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวหาช็อตยิงให้นะครับแต่ส่วน Holger ผมเออเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวถอยก่อนถอยดิอ้าวมันติดอะไรเนี่ยอ้าวกูตีนด้วย <laughs> โอ้ไปแล้วกูไปดีกว่านะครับส่วน Holger ก็ยังไม่รู้นะครับอย่างที่บอกไปว่าผมแต่งมานะครับก็เพิ่มระยะเพิ่มอะไรมาปกตินะครับเท่าที่มันจะทำได้นะต้องมารอดูว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับใน เอ็ม พี มันแน่นอนอยู่แล้วแต่ใน BR เอ้ยโอ้ยโอ้ยคนข้างหน้าเสื้อขาวสวัสดีครับนี่เดี๋ยวผมเอา Fennec ยิงให้ดูเลยจะได้รู้ว่าเบาจริงเปล่านี่นะครับดูนี่นะครับโดนแทบทุกนัดดูโดนแทบทุกนัดดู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 ครับผมตายโคตรยาก Fennec ตอนนี้ผมพูดเลยว่าอย่าไปจับมันนะครับ อันนี้ผมหยิบมาเพราะว่ามันไม่มีปืนอะไรจะเล่นนะครับ ตอนนี้ Fennec คือมันมันมันยิงยากมากๆนะครับ นี่ขนาดมีแม็กทองนะ เมื่อกี้ผมก็ยิงโดนสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ากว่าจะตายก็เยอะอยู่นะครับ โอเค อันนี้กูทิ้งปืนทำหยองอะไรเนี่ย โอเคเราเก็บปืนเข้ามานะครับ ต้องรอปืน อาร์ เอส เอ็ม จี เข้ามาใหม่นะ ตอนนี้ผมรออยู่นะ เห็นมีข่าวแว่วๆ โอ้ย เฮ้ย มาไงเนี่ย มาไงครับจ่า นี่ไง นี่ไง โอ้โห ไปไหนแล้วครับ โอ้โห ปั๊มเป็ด เค <laughs> จะพูดคำหยาบอยู่แล้วเมื่อกี้ โอเค ไปไหนครับ ไปไหนครับ เรียบร้อย โดดอีกแล้วนะครับผม โดดอีกแล้ว <laughs> โดดอีกแล้ว เดี๋ยวมานับกันนะครับผมว่าวันนี้เราจะเจอปั๊มเป็ดกี่ตัวนะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ โอ้โห ดูโอพิวซะด้วย โอ้โห วันนี้แล้วผมเพิ่งตื่นด้วยนะ ต้องขออภัยด้วยครับ วันนี้เพิ่งตื่นนะครับ แล้วก็เหมือนอากาศมันเย็นๆนะ ตอนกลางคืนที่ผมเล่นตอนกลางคืนนะเอ้ย มึงจะไปไหนเนี่ย เอาขับจะชนด้วย อ๋อ กาเก่งนี่ไงแดกซะระเบิด <laughs> rank Legend ด้วยนะครับ <laughs> rank Legend ใน บี อาร์ กับ เอ็ม พี แยกกันเลยนะครับ ใน เอ็ม พี เนี่ย rank Legend น่ากลัวจริงนะ เอ้ย เอ้ย โอ้โห ระเบิด แต่ใน บี อาร์ ครับ อย่าไปกลัวครับ Legend น่ะ ดูที่ clan นะครับ ถ้า clan ไหนแบบ clan ดังๆหน่อยเงี้ย เอช ที อาร์ นะครับ แบบแฮมทาโร่ โนเยตอะไรเงี้ย เออ ค่อยน่ากลัวแบบไฮบริดอะไรเงี้ย เออ เห็นแล้วแบบน่ากลัว แต่ว่าถ้าแบบ no name อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็น่ากลัวนะ แต่ส่วนมากคือแบบ <laughs> ไม่ ไม่ อุ๊ย ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ พูดเลยว่าเราพูดกันตามเนื้อผ้าหลายๆคนก็คงจะรู้ว่าใน บี อาร์ มัน rank มันขึ้นง่ายกว่า เอ็ม พี เยอะเลยนะครับผม ต้องยอมรับในเรื่องนี้นะฮะ ก็ตามนั้นดูอย่างเช่นเมื่อกี้ <laughs> ขับรถอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนไม่ได้สอบใบขับขี่ โอเค ขำๆไปนะฮะ ตลกตลกนะผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเอ้ย โอ้โห เพื่อนตายไปแล้ว ผมว่าจะโดนโฮเจอร์ไปนะครับผม โฮเจอร์แดงหรือเปล่า ไม่ใช่นะ หรือว่าเขาหยิบมาเองวะ ทำไมเขามีโฮเจอร์ตามพื้นด้วยเหรอ เฮ้ย โอเคนะครับ หายตัวขึ้นไปแล้ว โอเค ล่าเลยแล้วกัน โดดออกหน้าต่างไปแล้วครับผม โอเค เพื่อนยิงแล้ว อย่างที่บอกนะฮะ เอ้า ยังไม่ยิงอีกเหรอ เมื่อกี้เห็นน็อก โอเค เดี๋ยวผมเก็บก็ได้ นี่ ดูแม็กสิบครับ <laughs> แม็กสิบแป๊บเดียวร่วงนะ โอ้โห อย่างที่บอกไปนะ เราจะมานับกัน เอ้ย โอ้ กูยังไม่ได้พูดสักที มีเส้นแดงๆลงมา เราจะมานับกันนะว่า วันนี้เราจะเจอปั๊มเป็ดกี่ตัว เมื่อกี้เจอไปแล้วหนึ่งนะฮะ ต้องมารอดูกันต่อนะครับ ปั๊มเป็ดเป็น skill ที่น่ารำคาญมาก ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันโดดเร็วเกินไปนะ แล้วคนมันเริ่มเล่นเก่งด้วยไงนะครับ มันเลยทำให้รู้สึกว่าน่ารำคาญ จริงๆก็ skill มันก็เหมือนเดิมแค่คนมันเก่งขึ้นนะ แค่คนมันรู้ trick มากขึ้นนะครับ โอ้โห ข้างหน้า ยังไงอะครับ ยังไงอะครับ นี่ไง พี่เห็นนะน้องว่าน้องลงมา โอเคนะครับ ฮอนี้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้ปืนเลยเนี่ย กูฆ่าจะสิบคนแล้ว <laughs> นะฮะ นัวจัดเลยนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ รู้สึกว่าตานี้คนค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ มีทั้ง legend มีทั้งยังไม่ legend นะ ปะปนกันไปเอ้ย โห ผมนึกว่าคนที่ไหนย่า โอเค โอ้ย โอ้โห คัตเตอร์ ไม่ไหวหนีก่อนละกัง เดี๋ยวละฮอระเบิด โอเค ข้างหลังครับ ยังมีคนอยู่ มันอยู่ไหนกันวะ ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามเนี่ย ดูอ๋อบอทนะ เพื่อเรายิงบอทนะครับ โอเค มีป่ะเนี่ย ยังสงสัยอยู่นะครับ โอเค เราไปกันดีกว่า ไปดีกว่า ตอนนี้เบอร์สองยังไม่ได้เกิดขึ้นมานะฮะ เฮ้ย รถ โอเค โอ้ แม่งไม่ชนว่ะ ผมกะจะกระโดดขึ้นรถนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชนแล้วนะครับ เหมือนว่าคนเริ่มรู้นะ ไม่ค่อยขับชนแล้วนะครับ ถ้าขับชนก็คือกระโดดขึ้นรถอย่างเดียว <laughs> นะครับ โอเค ไปดีกว่า ผมไปแล้ว ผมหนีแล้ว แม่งเอ้ย โอเค ตรงนี้ มีคนหรือเปล่า ไม่มีรถด้วย ไม่มีสเก็ตบอร์ดด้วย ผมหนียาก ไม่มีที่แอบด้วยนะครับเนี่ย โอเค เอ้ย เสียงซ้ายมือ เสียงซ้ายมือ นี่ไงล่ะ โอ้โห ลาด ลาดคนอื่นเขานะครับ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นคนเจอบอท ไอ้ข้างหลังน่าจะเป็นคนนะครับ โอเค มาเนี่ยครับ เอ้ย เพื่อนเราลงมาเพิ่ง เพิ่งลงมาตายแล้ว <laughs> เพื่อนเราลงลงมา โอเค เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดูความสามารถ แม็กสิบ แล้วกันนะฮะ เทียบกับ Fennec โอเค มาดิครับ มาดิครับ นี่อะ แม็กสิบ <laughs> โอ้นี่มาโดนหัวด้วยนะฮะ อาจจะเอาอะไรกับมันมากไม่ได้ แต่ว่าก็ <laughs> มันต่างกับ Fennec เยอะอยู่นะ ตรงช่วงนี้นะครับ ใครที่เล่นก็จะแบบใครที่เป็นสาย เอส เอ็ม จี น่าจะรู้ดีนะว่า น่าจะสัมผัสได้ดีกว่า นะว่า แม็กสิบ กับ Fennec ตอนนี้แม่ง ต่างกันฟ้ากับเหวเลย <laughs> แทบไม่จับเลยนะ Fennec ผมเนี่ย เสียดายมากเลย ไม่ได้เสียดายหรอกก็ถือว่าสะสมไปนะ Fennec แดงผม <laughs> โอเค มีคน เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เนียนนะ บอกแล้วให้ใช้แป้ง ดีๆ อย่าใช้แป้งฝุ่นเนี่ย มันก็ไม่แนไม่เนียนอะไม่แนงอะไรวะ โอเค ตอนนี้ อุ๊ย ข้างหน้ามีคนยิงนะครับ โอ้โห มันสแกนด้วย มันมีสแกนด้วย มันก็รู้ของเพื่อนของใครนะครับ โอ้โห กูทำบุญด้วยอะไรมาเนี่ย <laughs> เชี่ย เล่นนินจาเป็นปีแค่นี้กระโดดขึ้นไม่ได้ โอ้ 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 โอ้ย ทำไมเสียง โอ้ โอ้ เยอะ โอ้ย ชิบหายกูไม่รอดแน่เลย เอาไงดีวะ เฮ้ย มันไม่เห็น อ๋อ แยกร่าง โอเค เพื่อนเราเก็บไปได้ เอ้า ไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันแยกร่างด้วย มีคนด้วย นี่อะไรน้อง คิดว่าเฟี้ยวนักเหรอ เห็นไหมครับ แม็กซิมมันแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ดู เอ้ย นี่ไง นี่ไง มาดิครับ เจอแม็กซิมหน่อยไหม นี่ไง ไม่เหลือขี้อะดิ มาดิครับผม โอ้โห จะไปเหลืออะไรอ่ะ อุ้ย ข้างหน้ามีคนโดดอีกนะครับ ในตรงบ้านนี้ก็มีนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆ ตี้นี้นะครับ ตี้นี้ อื้อหือ ตี้นี้ จัดจ้านเลยโห หมดตี้ไปดิ ถ้าจะจัดขนาดนี้ผมหนีก่อนนะครับ ตอนนี้ คนมันหมดแล้วผมหนีเลยนะ ผมไม่เก็บของนะครับ ผมรู้สึกผมมองว่า กระสุนผมพอกระเบิดผมมีผมก็หนีแล้วนะครับ ผมไม่ได้ต้องการที่จะเก็บของอะไรเยอะแยะนะครับ เกาะมีสี่อันพอแล้วนะครับไม่เกาะเกาะฟ้านะสามอันสี่อันพอแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนปืนสักนิดนึงนะฮะเอ่ออันนั้นเอ้ย ไปไหนครับพี่ โอ้โห ขับรถซิ่งซะด้วย ขับรถซิ่งซะด้วย โอ้โห รถแตกยาก แล้วรถแตกยากจัดเลย ปล่อยมันไปนะครับ <laughs> ผมไปเอาปืนก่อนเพราะตอนนี้ฆ่าไปหมดสิบคนแล้วนะครับ โฮเจอร์กูอยู่ไหน นะครับสิบคนแล้ว โฮเจอร์กูอยู่ไหน <laughs> จะได้ยิงโฮเจอร์สักกี่คนนะครับตานี้ โอ้โห แม่งเจอตามลายทางนี่ค่ะ เอ้ย โอ้ ข้างหน้าก็มีของงัดระเบิดเลยแล้วกัน มันมาเก็บ airdrop อย่าเก็บไอ้น้อง พี่ขอได้ปะเอ้ยเกราะแตกไปดิ งั้นได้อีกครั้งหนึ่ง เอ เค ไป โอ้ เรียบร้อย ดูเห็นไหม legend เยอะนะครับ ตอนนี้คือเจอ legend เยอะมากเลยนะครับ คือผมยังไม่ legend ด้วยเหมือน rank มันรวนๆนะ <laughs> โอ้ โอเค บางที rank มันห่างกันเป็นโย่อย่างเงี้ยก็เจอนะครับ คือ Grand เจอ Grandmaster เจอกับ Legend ค่อยว่าไปหน่อย แต่ว่าผมอยู่ Master อย่างเงี้ยที่แบบต่ำกว่า Grand อ่ะ มันไปเจอ Legend อย่างเงี้ย บางคนเขาลำบากนะอุ้ยข้างใต้มีคนด้วยเหรอนินจาแน่เลยเนี่ยไอเนี่ย นะครับผมไม่ได้ยินเสียงมาเลย โอเค ก็มาดิขุย ก็มาดิโอ้ยโอ้โหลูกซองยัดเข้ เกือบตาย โอ้โหลูกซองแรงจัดดีนะเราไม่ตายโชคดีไป นะครับ เติมเกาะก่อนของอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ เพื่อนให้เพื่อนเก็บไปแล้วกัน นะฮะบางทีนะครับ rank แค่ Master ยังไม่ถึง Grandmaster นะแล้วมันไปเจอกับ Legend อ่ะ คือ ถ้ามือใหม่มาเล่นอย่างเงี้ยมันลำบากนะครับ rank มันห่างกันสาม rank อย่างเงี้ยมันสงสารเขานะครับโอเคเฮ้ยโอ้โหขับรถชนเลยเหรอ โอ้โหนี่ครับ ปั๊มเป็ดตัวที่สองนับเลยกูเจอแล้วสองตัวนะครับผมปั๊มเป็ด โอ้โหดูไปแล้วดูโดดแล้วโดดแล้วเป็นไง ดูนะครับ โอเคผมไม่เสี่ยงนะผมไม่เสี่ยงเล่นนะเขานะครับ นี่ไงเดี๋ยวก็โดดอีกดูคอยดูนะนี่ไงโดดแล้วโคตรสูงแต่ไม่รอดน้องพี่นักล่าปั๊มเป็ด <laughs> เดี๋ยวนี้ผมเริ่มชินกับเจอปั๊มเป็ดแล้วนะผม เริ่มได้คือเข้าใจไหมตอนแรกๆที่ผมบ่นๆอ่ะคือคนมันเล่น เล่นเยอะแล้วผมยังสู้ไม่ได้นะครับช่วงแรกๆอะไรอย่างนี้แต่ช่วงหลังๆนี้คือเจอเยอะแล้วครับ ถามว่าแก้มือได้ไหมถ้า ฝีมือปานกลางยังพอแก้ได้แต่ถ้าเจอแบบพวกนักแข่งเก่งๆหรือพวกแคนดังๆหรือคนเทพๆเงี้ยสู้ไม่ได้นะครับผมยอมเลยผมร้องไห้แบบเอาน้ำตามาเทเลย <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ Standoff เหมือนจะมีคนเยอะนะครับ ได้ยินเสียงปืนตุ้มตั้มตุ้มตามเลยทีเดียวเชียวแหละ อย่าซีเรียสนะครับคนที่เล่นปั๊มเป็ดผมตลกตลกเท่านั้นนะเอาจริงๆผม นอกนอกการทำคลิปผมไม่ได้อะไรกับปั๊มเป็ดเลยนะ <laughs> มันก็แค่ skill skill หนึ่งครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับมันอยู่ที่คนเล่นโอ้นี่ไงนี่ไงล่ะ เฮ้ยแรงอยู่นะโฮเจอร์หรือว่านี่มันเจ็บอยู่เดี๋ยวลองตัวนี้สิเอ้ย แรงอยู่นะระยะนี้แต่ว่ามันเป็นระยะกลางใกล้ๆนะครับซึ่งมันวัดอะไรมากไม่ได้ต้อง โอ้ยโอ้โอ้โอ้ย แอล เอ็ม จี มันต้องวัดระยะไกลน้องอยู่ไหนวะมาดิ มึงยิงกูมึงอยู่ไหนมานี่ดิ นะครับ โอเคมาดิครับ มาดิครับ มาดิเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้เห็นปะเดี๋ยวผมจะซูมรูปให้ดูนะท่านผู้ชมผมจะซูมคลิปให้ดูนะเมื่อกี้ โดนคนเต็มเต็มอ่ะ เต็มเต็มเลยอ่ะผมไม่ได้ยิงอะไรเลยผมยิงคนอ่ะแต่แม่งไม่โดนนะครับมันไปโดนโอ้โห ปวดหัวเลยไอ้นี่ มาดิครับอ๋อปามเป็ดนะครับคนที่สามนะครับนับเลยกูเจอสามแล้วนะฮะ <laughs> ปวดหัวนะครับเจอแต่ปามเป็ดเนี่ยเอาจริง นะฮะแต่ต้องมาดูว่าคนนี้จะเล่นเฟี้ยวฟ้าวหรือเปล่า นะต้องดูว่าช่ำชองแล้วเขาจะเอา F drop ลงหรือเปล่าข้างหลังมีตัวนะครับนี่อ่ะเองคิดว่าเองเนียนหรือไงไปแล้วครับวงแรงตรงนี้มีตัวนึงนี่กูไปแล้วจ้า ปั๊มเป็ดไปไหนแล้ววะ หาปั๊มเป็ดไม่เจอ สรุปคลิปนี้ผมจะได้ยิงโฮเจอร์กี่ตัววะเนี่ย <laughs> นะฮะ โอ้โห นี่ยิงไปเอ้ยข้างหน้ามีตัวนี่ไงเอ้ยเอ้าทำไม off scope ให้โอ้นี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งไปสวยๆดูดิ off scope ไม่เฉยเลยผมผมจะกดลุกขึ้นยืนแหละแต่นิ้วผมไปโดนปุ่มนะ <laughs> คลิปที่แล้วบอกจะปรับปุ่มยังไม่ได้ปรับเลยเนี่ยโคตรเซ็งเลย โอเค ตอนนี้คนก็เหลือเอ้ยข้างหลังนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์จอด นี่ไงนี่เราระยะนี้เราไว้ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวเกาะไม่แตกเลยเหรอเดี๋ยวมันก็โดนเยอะอยู่นะเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโฮโหโฮเจอร์เชี่ยเกิน เฮ้ยโฮเจอร์แย่ ท่าน <laughs> ผู้ชมครับ ใครดูถึงตอนนี้นะฮะผมพูดเลยว่า ผมไม่แนะนำให้เล่นโฮเจอร์เลย <laughs> ถ้าเล่นโฮเจอร์ให้เก็บโฮเจอร์แดงตามกล่องเขียวนะแต่อย่าเล่นโฮเจอร์ตามพื้นนี่เลยนะครับ มันเอ้ยไม่ไม่อย่าอย่าแต่งโฮเจอร์ไปเล่นเลย สำหรับผมนะไม่เอาตัวสุดท้ายนะจบจบไป นี่แหละนอนทำอะไรจ๊ะนี่โอ้ยโอ้โห จบเออเรียบร้อยกูรู้แล้วแหละว่าเพื่อนกูจะเอาไป <laughs> นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับ F D O F ด้วยนะครับผมก็สิบเจ็ด kill สามพันสี่ร้อย damage ก็อาจจะยิงโฮเจอร์ไม่ค่อยได้เยอะแต่ก็น่าจะเห็นประสิทธิภาพของมันนะครับระยะใกล้ เฉยๆเพราะว่ายังไงก็สู้ แม็กสิบไม่ได้ระยะกลางถือว่าโอเคสู้กับปืนอื่นๆได้แต่ว่าระยะไกลอย่าเลยฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ